จ๋า
อ่ะ
ครับผม
ห้าปี ICONSIAM เป็นไงบ้างวัน
ICONSIAM
ครับก็ดีใจมากๆครับงานยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือมากๆครับผมก็ตอนเดินก็มีเกรงๆนิดนึงครับผมตื่นเต้น
นี้ จริงๆแล้ว ICONSIAM เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวกันเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับตัวผมก็มาบ่อยครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับมามาปุ๊บก็รู้เลยว่าตั้งใจทำธุระอะไรเนี่ยสำเร็จแน่นอน
อ่า อ่ารวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เสร็จสรรพในที่นี่
ใช่ครับใช่
จริงๆเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งไหมนนท์
เอ่อได้อยู่ครับได้อยู่แต่แต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับต้องต้องรู้ว่าตัวเองจะซื้ออะไรถึงจะออกจากบ้าน
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วเรามี
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะว่าห้าปี
ครับ
ICONSIAM
ครับก็ครบรอบ ห้า ปี ICONSIAM นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยว ICONSIAM กันเยอะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้สิ่งของที่ต้องการกลับบ้านแน่นอนครับ
ได้ไหมครับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนนกุลอยากจะ
ได้ครับ
พูดอะไรบ้างครับ
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่สองที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สัมเรื่องส่วนตัว
อ่าฮะ
และประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า งานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้เอ่อทำทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่สองวันเองนะครับ
อ่า วันนี้ อ่า วันนี้พร้อมจะพูดหรือยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอน
ค่ะ
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟทักษอรเป็นยังไงครับพี่
ไม่ใช่อะไร ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
อ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
จริงๆระยะเวลานานนานหรือยังคะกับการแบบเออเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่ในขั้นไหนฮะการศึกษาคุยกัน
เอ่อจริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีเอ่อซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเออชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อน ก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อ่า
นะครับ
จริงๆอันนี้พูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคืองั้นก็เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนตอนแรกๆเราเราหวั่นไหมที่เราเริ่มเริ่มต้นจีบเขาอ่ะ
เราเก่งมะ
ก็
เขาเขาคือแอฟทักษอร
ก็
เออ
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็เอ่อเราก็พยายามในในในแบบของเราเนาะ
อืม
ค่ะ
อ่ายังไงยังไง
รวบรวมความกล้ายังไงน้องนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
ก็คือไปเออไปเรามี sense ตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราเราจะแบบอ่าไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนท์มองยังไง
เอ่อจริงๆเราก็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 อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
ค่ะ
ชอบแอฟทักษอรในความเอเป็นแอฟตรงไหนฮะ
ว่า ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก
อืม อืม อืม
จนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ
ความรักอย่างอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์มันเกิดในกองถ่ายไหมคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม
เอ่อผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆ ค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งส่งส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวเออ
อ่า
ส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า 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 วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออนนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไง
เออก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกตรงๆคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็เอ่อมีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม อ่าอ่าต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
เอ่อ มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
อย่างพอเริ่มสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาตอนรู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
ณตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน งานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นาน
อ่า อ่า
อืมอย่างอย่างวันนี้เองที่ออกมาพูดเนี่ยมีมีได้บอกพี่แอฟบ้างไหม
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไง
ก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตาม
อ่า
ก็คือตอบความความรู้สึก
ความเป็นจริง ใช่ครับ
แสดงแสดง
ตามความรู้สึก
แรงแรง
แสดงว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็ก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
แน่นอนครับ
อ่า
อ่าแรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างฮะนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะ
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่ ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มยิ้มได้
อืม
อย่างอย่างเรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์มีอะไรอยากจะบอกไหมคะหรือว่าคิดยังไงกับตรงนี้เออ
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
เอ่อผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคครับ
จ้ะ
อืม
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขาก็ผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
เออ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
เออนนท์กลัวตรงนี้ไหม
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณณวินาทีนี้ผมก็
เออ
หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว
อ่ากำแพงนี่ก็
แสดงแสดงว่านะวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมอ่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่าอ่า
คือมา
บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อ่าแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
โอ้โหคือคือนนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แสดงว่าหนูมองอนาคตแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เอ่อเราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อ่าฮะ
เอ่อ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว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 พี่เขาไม่รอผม
เออ เอาเรื่อง
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอ
เออ
เอาคำแค่นี้พอ
แต่ คือคือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนนท์
จริงๆเราเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุด
อ่า อืม
แล้วก็เอ่อไม่ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อ่า อ่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนปุ๊บจะเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
เอ่อโอ้รับรู้เยอะนะ
<laughs>
ครับก็ก็ยังยังครับยัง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 
เออ
อย่าง
แต่แต่
อย่างหลาย ๆ moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มาก
ว่า ประทับใจเออ
ๆเกี่ยวกับ
เอออย่างช่วงงาน
เออเออ
เออช่วงงานสอบ
ที่ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจและช่วยทุกอย่าง
มันเหมือนเราได้ใจทั้งพี่แอฟได้ใจแฟน
รู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่เออยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ
อ่า
เอ่อจะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่เอ่อคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยอ่ะก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่
กำลังใจจากเรา
เพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรงนี้เลย
เออ
อืม
อ่ะโอเคนะโอเคนะ
โอเค
โอเค
insert นิดนึงลูก
ขอบคุณค่ะ